สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาสอนหารองเท้ากันนะคะ นี่เลย เข้าตามมาเลยนะคะ อ้าวเข้าผิดด่าน นี่ด่านนี้นะคะ เขียนตามได้เลย นี่ แล้วกดเข้าตามมาเลยนะคะ ใครที่เขียนชื่อไม่ทันก็กด stop ได้เลยนะคะ ถ้ามันขึ้นแบบนี้ให้กดโหวต นี่ทุกคนจะเห็นแบบนี้นะคะ จะเห็นที่มันเหมือนกระจกสีฟ้าๆนะคะ ให้เราขึ้นไปนะคะ นี่ให้เราขึ้นไป ทุกคนอาจจะเห็นแท่งสีม่วงๆนะคะ ห้ามเหยียบเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเหยียบแล้วจะตายนะคะ แบบตายเลย แบบตายไปถึงตายอยู่จุดสิ้นสุด ไม่ใช่ตายแบบตายอยู่จุดเริ่มต้นอะ แล้วก็คอแห้งนะคะ เราอาจจะแบบ <coughs> นิดนึงนะคะ นี่กระโดดไปเรื่อยเลย เราเสียวโดนมากเลยอ่ะทุกคน โอ้ my god อะ ตายแล้วทุกคน ทุกคนคะ เดี๋ยวเราก็จะมีตัวอย่างให้ดูนะคะว่า เล่นยังไงนะคะ ว่าทุกคนอาจจะไม่เห็นรองเท้านะคะ พอเล่นแบบ ไปเรื่อยๆอ่ะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่นะคะ ตัวอย่างเวลาเล่นเอารองเท้า เมื่อกี้เราทำให้ดูนะคะ ว่าถ้าตายแล้วมันจะเป็นยังไง นี่ทำแบบนี้เลย โอ้โห ทุกคน เมื่อกี้เห็นปะ คือแบบ โดนแล้วอ่ะ คือแบบเสี้ยวเดียวก็จะโดนอ่ะ โอเคนะคะ แล้วก็กระโดดไปเรื่อย กระโดดไปเรื่อยนะคะ ทุกคนคะ เดี๋ยวเราขอเร่งสปีดนะคะ นี่นะคะ ทุกคนเราก็เร่งความเร็วมาถึงตรงนี้แล้ว นี่ทุกคนเห็นรองเท้าตรงนั้นไหมคะ เดี๋ยวเราไปใกล้ๆให้ก่อน เดี๋ยวทุกคนอาจจะยังไม่เห็น นู่นค่ะ อุ้ยเกือบเกือบเกือบ เห็นไหมคะทุกคน นี่เดินไปเลย เดิน อุ้ยเสียวมาก นี่นะคะรองเท้าก็จะเป็นแบบนี้เลย ถ้าเราจะไปเก็บนะคะ พอเดินไปเก็บปุ๊บ ทุกอย่างหายไปหมดเลย หาย โอเคนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย